Blush หนังสั้นอบอุ่นหัวใจเรื่องที่ 2 ของ Apple TV ต่อจาก Here We Are Notes for Living on Planet Earth ที่ขอให้ทุกคนสละเวลาเพียงแค่ 10 นาที แล้วพวกเราจะเข้าใจความหมายของการใช้ชีวิตมากขึ้น เรื่องราวกล่าวถึงนักบินอวกาศผู้เป็นนักพืชสวน เขาขับยานไปสำรวจพืชต่างๆนอกโลก แต่กลับประสบอุบัติเหตุทำให้ตัวเขาตกลงไปอยู่บนดาวเคราะห์ดวงเล็กที่นั่นมันดูว่างเปล่ามากๆ แต่ทว่ากลับมียานปริศนาสีชมพูร่วงตกลงมาที่ดาวดวงนี้เช่นกัน ภายในยานคือมนุษย์ต่างดาวสีชมพู หน้าตาน่ารัก นักบินอวกาศคนนั้นตกหลุมรักเธอในทันที จนปกปิดความเขินไว้ไม่อยู่ทำให้หน้าตาเริ่มฝาดเป็นสีแดง เป็นที่มาของชื่อเรื่องว่า Blush นั่นเอง Blush ได้ผู้กำกับแอนิเมชันมือดีอย่างโจ มาเตโอ animator และนักทำสตอรี่บอร์ดผู้มากประสบการณ์ที่เคยร่วมเขียนบทเรื่อง Meet the Robinsons และเป็นหัวหน้าฝ่ายสตอรี่บอร์ดใน Big Hero 6 และมีส่วนร่วมในผลงานอื่นอีกเพียบอย่าง Bolt Zootopia Tangled Raya and the Last Dragon และเคยได้รับรางวัล Emmy Award จากการเขียนสตอรี่บอร์ดมานั่งแทนคนเขียนบทและลงมือกำกับเองเลยด้วย Blush เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ Skydance Animation ที่นำโดยจอห์น แลสเซเตอร์ อดีตหัวหน้าพิกซ่าที่มานั่งแท่นเป็นผู้อำนวยการสร้างในภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยตัวเองทำให้ Blush น่าจับตามองมากขึ้นไปอีกแต่ความพิเศษของภาพยนตร์สั้นเรื่องนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับแอนิเมชันเรื่องนี้ยังได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวความรักที่สุดแสนจะโรแมนติกของตัวผู้กำกับเองอย่างโจมาเตโอที่หยิบเรื่องราวส่วนตัวของเขากับภรรยามาเล่าผ่านตัวละคร2ตัวซึ่งก็คือตัวละครในเรื่องนั่นเองเขาเปรียบโลกนี้เป็นเหมือนจักรวาลที่มีอะไรให้เรียนรู้แบบไม่มีที่สิ้นสุดแต่เดิมทีตัวเขาเคยเป็นคนที่บ้างานทำงานดึกดื่นทั้งวันไม่มีเวลาทำอะไรเลยแต่โชคชะตาพาให้เขามาเจอแมรี่แอนหญิงสาวผู้เป็นดั่งแสงสว่างให้ชีวิตของเขาทั้งคู่รู้จักกันคุยกันจนก่อเกิดเป็นความรักและทำให้เขาออกจาก safe zone ของตัวเองได้ทั้งคู่ตัดสินใจจะออกไปเรียนรู้จักรวาลด้วยกันโดยการย้ายจากฟิลิปปินส์ไปยังสหรัฐอเมริกาเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวนี้ซึ่งการที่ได้มาเจอคนคนหนึ่งที่มีอะไรเหมือนกันเนี่ยก็ยังทำให้เขาพร้อมจะเรียนรู้และเข้าใจสิ่งที่จักรวาลได้มอบให้คนอย่างเขามากขึ้นแต่แล้วโชคชะตาก็เล่นตลกอีกครั้งในวันที่แสงสว่างกำลังเฉิดฉายเต็มที่เขากลับต้องสูญเสียภรรยาไปด้วยโรคมะเร็งในปี 2017 และโลกของเขาก็มืดดับลงอีกครั้งโจมาเตโอตั้งใจทำโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่ออุทิศให้แก่ภรรยาของเขาและเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวความรักให้คนทั้งโลกได้รู้และนั่นคือสิ่งที่พวกเราไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง Blush เปิดให้รับชมแล้ววันนี้บนสตรีมมิ่งอย่าง Apple TV Plus ทีเดียวเท่านั้นนะครับใครอยากหาประสบการณ์ความรักใหม่ๆกับเรื่องราวสุดตระการตาบนโลกไร้สุญญากาศห้ามพลาดเลยนะครับรับรองใครได้ดูเนี่ยมีน้ำตาซึมแน่นอนสละเวลาเพียงแค่10 นาทีแล้วคุณจะเข้าใจความหมายของคำว่าชีวิตมากขึ้น